สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้ก็ มีลอสแอนเจลิส Lakers อุ่นเครื่องเป็นนัดสุดท้ายแล้วเจอกับฟีนิกซ์ซันเนอะ ซึ่งก่อนเกมเนี่ยก็คิดว่ามันจะต้องเป็นมหากาพย์จะต้องเป็นเลบรอนเป็น KD เป็นบูเกอร์เป็น แบรดลีย์บิลมาแข่งกันนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเปิดเกมมาเนี่ยฝั่งฟีนิกซ์ซันไม่ว่าจะเป็นบูเกอร์หรือแบรดลีย์บิลเนี่ยวันนี้เขาพักนะครับ ส่วนฝั่ง Lakers เนี่ยก็จะมีจาเรตแวนเดอร์บิลที่ช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเลย แล้วก็มีเกฟวินเซนต์ที่พักเช่นกันนะครับ รูปเกมนะครับ เปิดเกมมาเนี่ยฝั่งลอสแอนเจลิส Lakers เล่นเกมรับได้ดีกว่าแอนโทนีเดวิสเนี่ยป้องกันยูซุฟเนอร์คิดนี้อยู่เลย แล้วก็ rebound บอลโต้กลับ rebound บอลสวนกลับขึ้นนำไปก่อนตั้ง 7-0 นะครับ แล้วก็ภาพรวมเนี่ยคือมันเป็นเกมอุ่นเครื่องเนอะมันก็จะเล่นจริงกันประมาณ2 quarter ในช่วงเวลาที่2 quarter ที่ชุดใหญ่ของ Lakers เล่นเนี่ยเล่นได้ดี เหนือกว่าคุณภาพผู้เล่นดีกว่า วิธีการเล่นหลากหลายกว่า มีตัววงในวงนอกครบเครื่องกว่าทำให้ Lakers เนี่ยนำเป็น 10 กว่าคะแนนนะครับ แล้วก็ มีจังหวะช็อตโดนไล่มาตีตื้นมาสุดท้ายเนี่ยจบ quarter 2 Lakers นำอยู่ประมาณ 58-54 แล้ว quarter 3เนี่ยก็ยังใช้ตัวจริงอยู่ต้น quarter แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอถอดตัวจริงออก พอถอดดีโลออก ถอดออสตินรีฟออกเท่านั้นแหละ คือ เกมนี้จะเห็นเลยว่าพอ Lakers เนี่ยไม่มี point guard อย่างดีโลกับออสตินรีฟอะ เกมรวนมากเสีย turnover โดนโต้กลับ ชุดนั้นเนี่ยฟีนิกซ์ซัน run กลับเป็น 10 แต้ม แล้วก็กลายเป็นฟีนิกซ์ซันเนี่ยกลับมานำ quarter ที่ 3 แล้วนำห่างเลย แล้ว quarter ที่ 4 เนี่ยก็ใช้ชุด 3 เล่นกันก็จบไปที่สกอร์ 123-100 เป็นเกมที่ สูสี2 quarter แรก แล้วก็ quarter อื่นเนี่ยก็เป็นคุณภาพผู้เล่นสำรองนะครับ สิ่งที่เห็นในเกมวันนี้นะ ไปฝั่งฟีนิกซ์ซันก่อน ฝั่งฟีนิกซ์ซันเนี่ยที่เห็นเนี่ยผมมองว่า วงนอกน่ากลัวมาก วงนอกของฟีนิกซ์ซันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเควินดูแลนต์เดวินบูเกอร์แบรดลีย์บิลโอเค3คนนี้คือตัวท็อปของทีมชาติสหรัฐอเมริกาอยู่แล้ว แล้วว่าตัวอะไหล่ที่คอยเสริมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เกสันอาเลน ผมว่าเกสันอาเลนเนี่ยพอย้ายมาอยู่ฟีนิกซ์ซันเขาได้รับโอกาสลงเล่นมากขึ้น แล้วก็บทบาทในสนามด้วย อยู่ที่มิลวอกกี้บัคเนี่ยเขาแทบไม่ต้องจับบอลเลย เขาไปรอเป็น catch and shoot ยิง 3 แต้ม แต่ว่าพอมาอยู่ตรงเนี้ย ในวันที่ฟีนิกซ์ซันไม่มีตัวถือบอลเนี่ยเกสันอาเลนไปเชื่อมบอลถือบอลเล่นกับลูกบอลมากขึ้น แล้วก็ มิติการเล่นการข้ามเข้าหาห่วงการยิง 3 แต้ม ผมมองว่าเกสันอาเลนเนี่ยปีนี้น่าจะเป็นบทประมาณ sixth man ตัวที่ 6 ตัวที่ 7 เลยก็ว่าได้ แล้วก็อีริกกอร์ดอนเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเขาหมดสภาพไปแล้วนะ ที่เขาถึงหลุดมาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เล่นได้วันนี้กอร์ดอนมี 10 คะแนนเชื่อมเกมดีข้ามได้ดีกอร์ดอนได้ 10 เกสันอาเลนได้ 6 ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็ ตัวฝั่งวันนี้เควินดูแลนต์เนี่ยโหดสุดเลยมี 21 คะแนน field goal ระดับ 66% ยิง 14 ลง 8 แล้วก็ต้องบอกว่าเควินดูแลนต์เนี่ยหาคนหยุดแกยากมากนะ แกยังมีเกมรุกเป็นระดับ top อยู่ ส่วนอีกหนึ่งจุดเนี่ยผมมองว่าปีนี้ เมื่อดูวันนี้ มันจะเป็นเหมือนตัวสำรองเล่นกันเนอะเราจะเห็นแล้วว่าฝั่งฟีนิกซ์ซันเนี่ยเขาใช้ยูตะวาตานาเบะเยอะ วันนี้ยูตะวาตานาเบะเนี่ยมี 12 คะแนน ยิง 8 ลง 4 field goal 50%แล้วก็จุดเด่นของยูตะเนี่ยมีความขยันเล่นเกมรับ มากกว่าคนอื่น แม้ว่าจะจับเลบอนและจับไม่อยู่เลยนะวันนี้ แต่ว่าพอเป็นชุด 2 เล่นกันเนี่ยเขามีประโยชน์มากกว่า แล้วก็จุดที่มันเด่นๆของยูตะเลยเนี่ยการยิง 3 แต้มไว้วางใจได้ field goal สูง การเป็นปืนยาวยิงระยะไกลทำได้ดีกว่าคนอื่น ผมมองว่ายูตะเนี่ยของดีในตลาดนี้นะ นี่คือภาพรวมของฟีนิกซ์ซันถ้าโดยภาพรวมเนี่ย ถือว่าวงนอกก็มีเยอะละ วงในก็ใช้ได้ละ อยากให้ฟีนิกซ์ซันเนี่ยเติม point guard อีกสักตัวหนึ่งผมเชื่อว่าฟีนิกซ์ซันเนี่ยจะน่ากลัวกว่านี้นะ ถ้ามี point guard สักคนหนึ่งนะครับ มาฝั่งลอสแอนเจลิส Lakers กันบ้างนะครับ เรื่องแรกที่หลังจะดูอุ่นเครื่องมาทุกนัดของ Lakers แล้วเนี่ย ผมมองว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ใช้คำว่าแอนโทนีเดวิสจะเป็นมือหนึ่งของทีมได้อย่าง เต็มปากเต็มคำสักที ที่ผ่านมาเนี่ยเลบอนก็บอกว่าเดวิสเป็นมือหนึ่งของทีม แต่ว่าบทบาทในการเล่นเนี่ยบอลมันยังอยู่ที่เลบอนเยอะ เลบอนเป็นคนคึงเกมปั้นเกม แล้วก็พอมาปีนี้เรารู้เลยว่าเลบอนเนี่ยเปลี่ยนวิธีเล่นละ เขาจะให้ดีโลกับลีฟไปถือบอลเขาจะตีตัวเปล่าขึ้นไปรออยู่ในจุดที่เขาพร้อมจะทำแต้มแล้วค่อยรอบอล ซึ่งตรงนี้มันทำให้เดวิสเนี่ย มีบทบาทในการเล่นเกมรุกกับเกมรับมากขึ้น เรารู้สึกว่าเดวิสปีนี้น่าจะเป็นมือหนึ่งอย่างจริงจังนะครับ เขามี 15 คะแนน มี 2 rebound มี 6 บล็อก เกมรับยอดเยี่ยมมาก เกมรุกยังน่ากลัวเสมอนะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือโรบอนเจมนะครับโรบอนเจมเนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยลุงเจมยังไหวอยู่ไหมในวัย 38 39 นะ ผมว่าดูจากอุ่นเครื่องที่ผ่านมาที่แกลงนะครับ ผมว่าปีนี้ยังไหวอยู่ เขาเริ่มจะมีบทบาทกับบอลน้อยลง เริ่มให้ไว้ใจดีโลไว้ใจลีฟเป็นคนถือบอล save แรงการลากบอลไปอยู่ข้างบน แล้วก็ไปอยู่ใน position ที่ได้เปรียบ จุดไหน mismatch post play ได้ไปอยู่ตรงนั้นรอเลย จุดไหนต้องการบอลยิง 3 แต้ม ไปอยู่จุดนั้นรอเลย คือตอนนี้วิธีเล่นของเลบอนเนี่ย save แรงมากๆ เกมรับก็ save แรง เกมรุกก็ save แรง ซึ่ง มันจะเหลือแต่ความเฉียบคมเท่านั้นละ วันนี้เลบอนเนี่ยมี 19 คะแนน ยิง 3 แต้ม 5 ลง 3 field goal 60%และอีกจุดหนึ่งผมขอทายล่วงหน้านะ ใครเป็นแฟนเลบอนนะ ปีนี้จะเป็นปีที่เลบรอนจ่ายบอลมากที่สุด จะเป็นปีที่เลบรอน assist ได้ดี 1 ปีเลย เพราะว่าองค์ประกอบรอบข้างของ Lakers เนี่ยมีตัวจบสกอร์หลายคน แล้วก็เลบรอนเนี่ยพร้อมจะแจกบอลอยู่แล้ว เชื่อว่าใครเป็นแฟนเลบรอนเนี่ยจะดูแกจ่ายแบบสนุกมืออะสำหรับผมนะในปีนี้นะ เดี๋ยวรอสังเกตดู ส่วนองค์ประกอบเสริมในแผนกตัวจริงอีก 3 คน อยากชมคนนี้ก่อนออสตินลีฟวันนี้ออสตินลีฟเนี่ยมี 14 คะแนน แล้วก็มี 3 assist มี 4 rebound 3 แต้มยิง 4 ลง 3 field goal 75%เรารู้สึกว่าตั้งแต่ดู Lakers มาเนี่ย ตั้งแต่หมดยุคโคบี้ไปอะ ลอสแอนเจลิส Lakers ไม่เคยมีผู้เล่นที่ยิง 3 แต้มไว้วางใจได้ ต่อให้เป็นคนที่มีชื่อเรื่องยิง 3 แต้ม พอย้ายมาอยู่ Lakers เดี๋ยวฟอร์มก็ตก แต่รู้สึกว่าตั้งแต่ดูมาเนี่ยไอออสตินลีฟเนี่ยเป็นคนเดียวที่ไม่เจอปัญหาเรื่องนี้ มีความมั่นใจในการยิง เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจดจะยิง 3 แต้มเนี่ย เรารู้สึกเลยว่าไปใส่สกอร์ได้เลย ลีฟมันยิงลงแน่นอน อันนี้ต้องชื่นชมนะ ผมมองว่าในฐานะมือ 3 เนี่ยลีฟยอดเยี่ยมมากๆ วันนี้มี 14 คะแนน ทอร์เรนซ์ปินวันนี้มี 3 คะแนน รับบทหนักคอยป้องกันเควินดูแลนต์ทำได้ดีป้องกันได้ดีมาก เป็นอะไหล่อีกหนึ่งชิ้น ดีโล เราจะเห็นแล้วว่า ตอนมีดีโลในสนามเนี่ย เขา run เกมได้ create เกมได้ มี alley-oop กับแจ็คสันเฮ มี alley-oop กับ AD ซึ่งผมมองว่าบทบาทประมาณนี้กำลังสวยแล้ว จะเห็นได้ว่าพอดีโลออกปุ๊บ เกม Lakers ที่ไม่มี point guard เละเทะเลย อันนี้มันทำให้เห็นแล้วว่าการมีดีโลเนี่ยมันสำคัญมากๆ วันนี้ก็ยอดเยี่ยมนะครับ ส่วน 2 คนที่ผมเป็นห่วงเนี่ย นั่นก็คือคริสเตียนวูดเหมือนเดิม เกมรับไม่ดีลงมาประสิทธิภาพประโยชน์กับเกมน้อยนะครับ วันนี้ Effective เนี่ยลบ 35 แล้วก็ลบ 35 คุณหนักสุดแล้วว่าลงมาทีมโดน run เกมบุกก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรมาก แล้วก็แคมริดดิกวันนี้ก็เละเทะอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้แคมริดดิกก็มีผลงานอยู่ที่ 2 คะแนนเท่านั้นเอง แล้วก็ค่า Effective เนี่ยลบ 28 ยิง 4 ลง 1 แล้วโอ้โหแคมริดดิกลงมาผมว่าจังหวะนั้นเนี่ย turnover เยอะด้วย ซึ่งดูสถิติเนี่ย turnover 4 ครั้ง น่าเป็นห่วง กลายเป็นว่า ตอนนั่งดูเนี่ยผมยังคิดเลยนะ ถ้าเอาแคมริดดิกเนี่ยแลกกับยูตะผมว่าเผลอๆยูตะเล่นดีกว่าแคมริดดิกอีก ก็เป็นห่วงคริสเตียนวูดกับริดดิกเนี่ยแหละ ถ้าเค้นฟอร์มเก่งไม่เจอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีโอกาสเล่นในฤดูกาลนี้ไหมนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับลอสแอนเจลิส Lakers หลังจากอุ่นเครื่องมาทั้งหมดเนี่ย ก็จะเห็นแล้วว่าในตำแหน่งหลาย ๆ ตำแหน่งเนี่ยเติมเต็มได้ดีมาก วงนอก point guard ดีโลกับเกฟวินเซนต์ เอาลึก ๆ แล้วเนี่ยก็ยังดีทั้งคู่ออสตินลีฟพัฒนาขึ้นอะไหล่สำรองตัวเปลี่ยนทำได้ดีขึ้น เดี๋ยวไปลุ้นคริสเตียนวูดกับแคมริดดิกว่าฤดูกาลนี้เขาจะเค้นฟอร์มเก่งได้ดีขนาดไหน ไปเอาใจช่วยพวกเขากันก็ภาพรวมเนี่ยลอสแอนเจลิส Lakers ถ้าไม่เจ็บไม่อะไรนะ ผมว่ายังไงเนี่ยพื้นที่เพย์ออฟเนี่ยได้อยู่แล้ว แต่จะอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ แล้วก็จะจูนกันยังไง จะมีอาวุธอะไรให้ดูอีกหรือเปล่า ก็ประมาณนี้สำหรับลอสแอนเจลิส Lakers เดี๋ยวตามเชียร์กันต่อ อ่ะแหละ แล้วก็คลิปนี้ยังไม่จบนะครับ จะแถมให้ 1 คน นั่นคือเมื่อเช้าเนี่ยผมลุกขึ้นมาดูโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์เจอกับดีทรอยต์พิสตัน ใจจริงเนี่ยอยากดูอย่างเดียวเลย อยากดู Chet Holmgren ว่าน้องเชษของเราเนี่ยที่แบบแฟนเพจเรียกกันนะน้องเชษน้องเชษเนี่ย ว่าน้องเชษเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนมีจุดอ่อนอะไรบ้าง เมื่อเล่นเต็มเกมแล้วเราได้ดูนะ ซึ่งรูปเกมเนี่ยก็แลกกันไปแลกกันมาทั้งเกมนะครับ เกมไม่ได้เน้นอะไรมากสุดท้ายเนี่ยดีทรอยต์ชนะไปด้วยสกอร์ 118-116 สิ่งที่เห็นในเกมวันนี้นะครับ น้องเชษเนี่ยน้อง Chet Holmgren เนี่ย คือ Chet Holmgren เนี่ยแตกต่างจากวิกเตอร์เวมบายาม่าพอสมควรนะ วิกเตอร์เวมบายาม่าเนี่ยเขาเป็นเซนเตอร์ก็จริง แต่ว่าเขามีตัวใหญ่มาคอยปะทะวงในให้ เขาไปตีตัวเปล่าเป็น power forward และคอย follow บอลคอยช่วย ซึ่ง แตกต่างกัน Chet Holmgren อยู่โอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ยืนเป็นเซนเตอร์ตัวหลัก ในเกมวันนี้นะ เกมอื่นยังไม่รู้นะ วันนี้ Chet Holmgren เนี่ยยืนเป็นเซนเตอร์ คอยอยู่ที่แป้น คอยเกะกะ คอยโบก คอยรองรับแรงกระแทก จะเห็นแล้วว่าต่างกัน จุดดีของ Chet Holmgren เนี่ยที่มันไม่ขึ้นสถิติคือ เขาเกะกะใต้แป้นได้ดีมาก คือความยาวของเขาเนี่ยเขาจะคอยบังคอยแบบ คือเอาจริงๆเนี่ยคือน่ากลัวมากนะ คือผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ ผมดูบาสมาก็ดูเยอะนะ แต่ผมไม่เคยเห็น ผู้เล่นแบบ Chet Holmgren ผู้เล่นแบบวิกเตอร์เวมบันยาม่าคือ สมมุติตัวบุกอะ่ะ มันหลอกใช่ปะหลอกปุ๊บ ถ้ามันหลุดอะตัวประกบโดดหลุดปุ๊บก็เตรียมจะขึ้นวางใช่ไหมกลายเป็นว่าอยู่ดีๆก็เหมือนมีมือแม่นาคจากไหนมาไม่รู้มาแหมะตัวลูกบอลน่ะแล้วก็คือระยะใกล้ห่วงอ่ะมือแกยาวมากแกแบบ แกทิปตรงไหนก็ได้อ่ะแล้ว Chet Holmgren เนี่ยต่างจากวิกเตอร์วิกเตอร์เนี่ยมีคนคอยชนให้แล้วค่อยรอโบก แต่ว่า Chet Holmgren เนี่ยใส่ทุกจังหวะ อย่าแปลกใจอันนี้คือความน่าระวังนะ Chet Holmgren เนี่ยโดดทุกจังหวะ บวกทุกจังหวะ 1-1 2-1 อะไรแกโดดใส่หมด เป็นห่วงการเจ็บของแกมาก แต่ภาพรวมเนี่ย ถ้าดูจังหวะการบล็อกจังหวะที่ไปดักบอลที่แป้นเนี่ย ถือว่าที่สื่อเขาเดาว่านี่จะเป็นผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ย ผมว่าไม่เดาไม่ผิดนะ ผมว่า Chet Holmgren เนี่ยเป็นคนที่น่ากลัวมากในการเล่นเกมรับแล้วดักจังหวะบล็อกดี อ่านจังหวะดี ไปช่วยซ้อนดี แล้วก็ เป็นคนที่เล่นวงในที่มีความเร็ว ระยะในพื้นที่สีเนี่ยแกช่วยป้องกันได้หมดเลย อันนี้คือข้อดีมาก แต่ปัญหาคือเสี่ยงเจ็บ 2 ก็คือบางทีเนี่ยโดดไปบวกมากเกินไป แล้วก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยเกิดอาการฟาวล์จะฟาวล์ง่าย เขาฟาวล์ต้องระวังตัวนิดนึงเกมวันนี้ก็ฟาวล์เร็ว อันนี้คือข้อน่าเป็นห่วง ส่วนการเล่นเกมรุกเนี่ย วันนี้มันมี 2 ระบบ จังหวะแรกเขาเล่นคู่กับจอร์จกิดดี้ ก็รอจบสกอร์ รอ pick and pop ยิงวงนอก แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาลองเอาจอร์จกิดดี้ออกไปนั่ง แล้วเหมือนผู้เล่นที่มันเป็นดาวเด่นนะเป็น Chet Holmgren ให้ลองแบกเกมดู เฮ้ย แบกได้เว้ย ยิงได้ข้ามได้เข้ามาพาดได้ มีการแบบเนี่ยครัสเข้ามาวางซ้ายวางขวาอะไรเงี้ย ผมมองว่า Chet Holmgren กับวิกเตอร์เวมบายาม่าเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลย เรียกว่าเป็นน่าจะเป็นปีที่ Rookie of the Year แบบน่าจะสนุกสุดๆอะสำหรับผมนะ แล้วก็สิ่งที่ผมดู OKC เนี่ย ผมรู้สึกว่า ถ้าใครไม่มีทีมเชียร์ คุณเชื่อผมนะ คุณเชียร์ OKC ไปได้เลย OKC แม่งเป็นทีมที่ดูสนุกจริงๆ ผมมีความรู้สึกชอบจอร์จกิดดี้ จอร์จกิดดี้เนี่ย ในวันที่ดู NBA ยุคใหม่อ่ะผู้เล่นคนที่ผมชอบดูนะ จะเป็นลูก้าดอนชิตผมรู้สึกว่าดูลูก้าดอนชิตเนี่ยมันเพลิน มันเล่นได้เรื่อยๆ มันชิล แล้วก็ดูจอร์จกิดดี้เนี่ยก็ไม่ต่างกัน เป็นบาส IQ เล่นบาสตามจังหวะ เล่นบาสตามช่อง เล่นบาสเลยเพื่อนได้เปรียบ ถ้า point guard แท้ๆในยุคถัดไปเนี่ยเผลอๆก็เป็นไอ้จอร์จกิดดี้นี่แหละที่จะเป็นผู้เล่นทุกคนเล่นสไตล์แบบนั้นนะ วันนี้ Chet Holmgren เนี่ยมี 10 คะแนน เขาบล็อกไปทั้งหมด 3 ครั้ง มี 4 rebound ส่วนจอร์จกิดดี้เนี่ยมี 14 คะแนน มี 7 assist แล้วก็ฟอร์มโดยรวมเนี่ยดีมากนะครับ แล้วก็ฝั่งดีทรอยต์พิสตันแถมให้ ฝั่งดีทรอยต์พิสตันเนี่ยเตะตาอยู่ 2 คน คนแรก rookie คนใหม่ อูซาทอมสัน คู่แฝดทอมสันเนี่ยกลายเป็นว่า เฮ้ย นี่มัน rookie จริงเหรอ ผมนั่งดูอยู่ เฮ้ย ทอมสันนี่มัน rookie จริงปะวะ หรือมันเป็นผู้เล่นมากประสบการณ์ เขาเป็นพวกมือชูตเป็นตัวยิง เขาจะไปอยู่ในที่ว่างได้ดีเสมอ เป็นหนึ่งในตัวที่หาที่ว่างเก่ง แล้ววันนี้เขายิง 3 แต้มไปยิง 3 ลง 2 field goal 66%เป็น rookie ที่ทำ 18 คะแนน มันเลยกลายเป็นรู้สึกว่า เฮ้ยดีทรอยต์พิสตันเนี่ยก็เป็นทีมแห่งอนาคต ดีทรอยต์พิสตันเนี่ยมันมีผู้เล่นแบบดาวรุ่งเยอะเป็นทีมแท้งเนอะแต่ว่าคนที่เป็น โดดเด่นกว่ามาตรฐานเนี่ยยังไม่เจอ ซึ่งอูซาทอมสันเนี่ยน่าจะเป็นคนนั้น เป็นหนึ่งใน rookie ที่ใช้ได้เลยอะ่ะ ผมว่าเด็กคนนี้น่าสนใจใครอยากให้ลองจับตาดูอูซาทอมสัน ผมว่าน่าจะสร้างผลงานสร้างความประหลาดใจในฤดูกาลนี้ได้ แล้วก็จังหวะที่เล่นกับเคทคันนิงแฮม เราเห็นแล้วว่าปีนี้ เคสนี้ของจริงนะผมมองว่าเคสนี้ จริงซะยิ่งกว่าจริงอีก วันนี้เคดคันนิงแฮมเนี่ยมี 14 คะแนนมี 6 แอสซิสต์แล้วก็มี turnover อยู่ 2 ครั้ง จะเห็นได้ว่าเคดคันนิงแฮมเนี่ยแบกทีมได้แล้ว ของเกมได้ run เกมได้ เรียกเกมได้ สั่งแผนได้ เดินเกมได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีจังหวะ create เกมสวยๆ ผมมองว่าดีทรอยต์เนี่ยก็ไม่ใช่ทีมที่อ่อนๆนะ เป็นทีมที่เกือบจะครบแล้ว เดี๋ยวไปเติมอีกสักนิดสักหน่อย สมมุติถ้าเขาจะพร้อมลุยอ่ะเขาไปดึงตัวเก่ามาสักสองสามตัวแบบ Rockets อ่ะ ผมว่าเขาเข้าเพย์ออฟเลย ถือว่าเป็นทีมที่น่าสนใจ ก็ภาพรวมก็เป็นประมาณนี้สำหรับคู่ดาวรุ่งที่แถมให้ ส่วนตัวถามว่าชอบ Chet Holmgren ไหม ผมว่าทั้ง Chet Holmgren ทั้งวิกเตอร์เวบันยาม่าเนี่ย ดูไม่ออกเลย และใกล้เคียงกันมาก สูสีกันมาก ฝากคอมเมนต์มาที คุณคิดว่าวิกเตอร์เวบันยาม่าหรือ Chet Holmgren ใครจะเป็น Rookie of the Year ส่วนแฟน Lakers มีประเด็นไหนที่ผมไม่ได้พูดไป มีเรื่องไหนที่น่าเป็นห่วง คอมเมนต์บอกกันนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ